ดีครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกนะครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกนะครับวัวแม่นี้นะครับได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับได้ลูกตัวนี้เป็นตัวที่สองเป็นลูกเพศเมียสีแดงนะครับเป็นลูกเพศเมียสีแดงอายุประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับลูกอายุประมาณ สองถึงสาม เดือนแม่ได้ลูกตัวที่สองนะครับแม่ได้ลูกตัวที่สองแม่สูงอยู่ประมาณเมตรสามสิบเจ็ดถึงเมตรสามสิบแปดนะครับแม่สูงอยู่ประมาณเมตรสามสิบเจ็ดถึงเมตรสามสิบแปดราคาแม่ลูกนะครับราคาแม่ลูก สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับราคาแม่ลูก สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนซี่โครงสุดมดลูกไหลผสมไม่ติดนะครับยินดีคืนเงินคืนวัวในราคาที่เราซื้อขายกันจริงนะครับใครกำลังมองหาวัวแม่ลูกแดงๆนะครับแม่ นี่ครับแม่เป็นลูกผสมนะครับราคาไม่แพงลองเอาคู่นี้พิจารณาดูครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง